สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้จะลืมตาในน้ำเกลือ นะ หาแก้วขนาดเหมาะมือนะ ล้างให้สะอาด ใส่น้ำต้มสุกลงไป ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา นะ เราจะมาลืมตาในน้ำเกลือ เพื่อล้างทำความสะอาดขี้เหงื่อ ขี้ฝุ่นอะไรที่เข้าตา ที่มันปลิวเข้าตา ที่เวลาเรานั่งทำงานหรือเราทำงานเหงื่อซึมลงไปในดวงตา นี่เราจะมาชำระล้างดวงตาเรา จะอาทิตย์ละครั้ง นะคะ ก็ดีนะคะ อันนี้ดิฉันทำตอนเช้านี่ก็ตอนนี้ทำถี่หน่อย เพราะมันเป็นช่วงโควิด นะคะ ขี้ฝุ่นละอองมันมาก็ปลอดภัยก็ล้างไป นะ นี่นะ ล้างอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะคะ ใส่ ใส่น้ำสุกสะอาด ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา อันนี้ปริมาณแล้วแต่เพื่อน ถ้าจะเอาน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ต้องให้มันมีความเค็มให้พอ ฆ่าเชื้อโรคนิดหน่อยนะ หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะ ดูนะ ทำอย่างนี้ ผ้านี่เอามาลองกันน้ำหยดเลอะเทอะนะคะ เราลืมตาในน้ำนี่แล้วเรากอกกิ้งตาไปมานะคะ เหลือบบนเหลือบล่าง เหลือบซ้ายเหลือบขวานะ เท่ากับเป็นการ เอ่อ ให้ขี้ฝุ่นมัน ขี้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกมันออกมาในน้ำเกลือ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้ ซ้ายทีขวาที หรือใครที่ต้องการสะอาดมากๆก็ข้างละแก้วไปเลย ไม่ปนกันก็ได้นะ ทำแล้วรู้สึกตาแจ่มใส มันสะอาด นะ ทำบ่อยเท่าที่ตัวเองรับได้ ดิฉันทำทุกเช้าช่วงนี้นะ ต้องเป็นช่วงเลยนะ ไม่ได้ทำทุกวันหรอก ไม่เหมือนแปรงฟันนะ แต่ทำ ทำบ่อยหน่อย ช่วงไหนที่รู้สึกตาไม่ฟางๆ รู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกว่าสิ่งสกปรกเข้าเยอะเราก็ล้าง นะ แค่นี้นะคะ